สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะแล้วก็ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนเนาะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะที่คอยมาฟังป้าเดือนเมามอยอยู่สู้คลิปไปกล้องอยู่ใกล้ไปหน่อย <laughs> เนาะค่ะเนาะขอให้พี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงกันสู้ผู้สู้คนนะคะ พี่น้องจ๋าก็ยังอยู่โรงแรมอีกเช่นเคยนะคะพอมาเที่ยวเนาะอ่าวันนี้ป้าเดือนก็จะมาเล่าเรื่องเออเขมรนะคะเขมรเนี่ยเกิดเรื่องราวกับเขมรอีกแล้วเนาะคะอันนี้ป้าเดือนไม่อยากที่จะว่าหรือไม่อยากที่จะหนีนะคะ อยากจะถามดูหลายๆคนว่าการพูดภาษาไทยเนี่ยมันผิดตรงไหนล่ะคะมันผิดตรงไหนถ้าเราพูดภาษาไทยเนี่ยแล้วหลายๆคนป้าเดือนก็คลิปที่แล้วเนี่ยป้าเดือนก็เคยพูดออกไปแล้วเนาะค่ะว่า ภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาที่ไพเราะแล้วก็อ่อนหวานใครหลายๆคนอย่างฝรั่งหรือคนจีนหรือคนเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเข้ามาในเมืองไทยเขาต้องการที่จะพูดภาษาไทยได้ เขาอยากรู้เรื่องภาษาไทยเขาต้องไปเข้าคอร์สเรียนเพื่อให้ได้ภาษามานะคะแล้วก็เสียเงินเสียทองแต่เขมรตรงนี้เนี่ยป้าเดือนอยากจะพูดป้าเดือนไปเห็นข่าวมาข่าวหนึ่งเนาะนะคะอันนี้คำว่าข่าวนะคะป้าเดือนไปเห็นมา ทีเนี้ย มีฝรั่งคนหนึ่งเขามาอยู่เมืองไทยนานแล้วนะคะเขาก็พูดภาษาไทยได้เนาะแล้วเขาก็คิดว่าเขาอยากจะไปเที่ยว ประเทศเขมรเพราะว่าประเทศเขมรก็เป็นเป็นประเทศใกล้ชิดติดชายแดนกันกับประเทศไทยเพราะการไปขอวีซ่าหรือการจะเข้าประเทศนั้นๆคงจะไม่ยากเขาก็คิดอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเขาสองคนกับแฟนก็เลยพากันไปเที่ยวประเทศเขมรแต่รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อถึงตมชายแดนเขมรนะคะ ฝรั่งสองคนนี้ก็ไปพูดกับตม ว่าเขาพอเขาจะขอวีซ่าเข้าไปเที่ยวประเทศเขมร แล้วคิดดูสิคะว่าแต่ฝรั่งสองคนนี้เนี่ยเขาพูดภาษาไทยกับตมเขมรนะคะตมเขมรไม่ฟังอีราค่าอีรมนะคะว่าอ่าอะไร ด่าเขามาเป็นชุดเลยด่าเขาเป็นชุดใหญ่เลยว่าเป็นฝรั่งทำไมพูดภาษาไทยแล้วเอาภาษาไทยมาพูดทำไมที่นี่ แล้ว เขาก็งงนะฝรั่งก็งงว่าเอ๊ะฉันทำอะไรผิดเหรอแล้วทำไมฉันถึงจะต้องมาโดนเขาด่าเขาว่าขนาดนี้ทั้งๆที่ต้องต้องการที่จะเข้าไปเที่ยวประเทศเขมรฉันเข้าไปในประเทศเขมรเนี่ยฉันเสียเงินนะแล้วก็เอาเงินไปไว้ที่ประเทศเขมรตั้งเท่าไหร่ ไม่ได้ไปขอไปเที่ยวฟรีๆหรือว่าไปขอของเขาฟรีๆนี่แหละนักท่องเที่ยวที่จะเข้าประเทศไหนๆก็ตามถ้าเกิดว่าเจ้าของประเทศนั้นๆไม่มีนิสัยที่อ่อนน้อมหรือว่าเมตตากรุณายินดีกับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวเขาก็มาประเทศเราแค่ครั้งเดียวหรือว่าไปแล้วก็ไปเลยไม่กลับมาอีกเลยแล้วหนำซ้ำ ยังเอาสิ่งไม่ดีกลับไปเล่าให้ชาวบ้านเขาฟังอีกด้วยว่าฉันไปตรงนั้นนะตรงนี้นะเขาไม่ต้อนรับฉันเลยอะไรอย่างนี้นะคะมันเป็นการไม่ดีให้กับประเทศของเราเองนั่นเป็นการเสื่อมเสียให้กับประเทศของเราเองเนาะนะคะอันนี้ป้าเดือนจะเล่าให้ฟังว่าสองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ย เออป้าเดือนบอกว่าสองคนละกันไม่ใช่สามีภรรยาละกันเนาะแปลว่าสองคนเขาไปเที่ยวเขมรแล้วเขาก็ไปขอยื่นเรื่องตมเพื่อจะทำเอกสาร ทางราชการที่จะเข้าไปเที่ยวเขมรพอเขาพูดภาษาไทยเท่านั้นแหละเจ้าหน้าที่ของเขมรก็ด่าเขามาเป็นชุดเลยว่าเขาทำไมพูดเป็นภาษาไทยทำไมเขาไม่พูดเป็นภาษาอ่าอังกฤษอะไรพวกนี้เนาะเขาไม่พูดนะคะว่าทำไมเป็นไม่ไม่พูดเป็นภาษาอังกฤษเขาบอกแต่ว่าอ่าพูดภาษาไทยเขาไม่ต้อนรับ มันผิดตรงไหนอะพูดภาษาไทยมาอีกคนละกับคนลาวคนนั้นก็เหมือนกันนะคะอันนี้มาเป็นเขมรอีกละทั้งลาวทั้งเขมรทำไมดูถูกไทยเราถึงขนาดนี้ในเมื่อทั้งที่ไม่พ้นประเทศไทยเรากันเลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่ง ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เขานั่นเสร็จแล้ว เอ่อเอ่อก็ไม่ยอมทำให้เขาเนอะนะคะเขาก็เลยเอ่อเอ่อยืนงงว่าทำไมเจ้าหน้าที่เขมรเขาเป็นเจ้าหน้าที่นะคะแล้วทำไมเขาถึงพูดอย่างนี้ คิดเหรอว่าเจ้าหน้าที่ชายแดนเขมรน่ะทุกที่ไปนะคะชายแดนติดกับไทยเราเนี่ยจะพูดภาษาไทยไม่ได้ ทุกคนน่ะที่มาทำงานตรงนี้จะต้องพูดภาษาไทยได้กันทุกคนแล้วทีนี้ฝรั่งคนนี้เขาก็คงไม่คิดว่าอ่าเขาจะอะไรอะ ไม่อยากที่จะพูดภาษาอังกฤษหรืออะไรเงี้ยเพราะเขาคิดว่าเขาพอพูดภาษาไทยได้ก็อยากจะพูดภาษาไทยเพราะมันเป็นประเทศติดกันอ่ะคงจะเข้าใจดีกว่าอะไรประมาณนั้นละมั้งเขาคงคิดอย่างนั้นเพราะเขาคงคิดว่าเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรเนาะอุ้ยด่าเขาเป็นฟืนเป็นไฟเพื่อนๆจ๋ายังไม่พอนะ ค่าวีซ่าทำแค่สามสิบดอลลาร์ แล้วว่าไงรู้ไหมสามสิบดอลลาร์ที่เป็นค่าวีซ่าที่ต้องจ่ายเข้าประเทศอ่าเขมร ไม่เอาครูเอาของเขาหนึ่งพันอยู่หนึ่งพันนะคะหนึ่งพันเอ่อดอลลาร์หรือหนึ่งพันบาทนี่แหละนะคะครูเอาของเขาเป็นหนึ่งพัน เสร็จแล้วอ่ะ เขาก็งงว่าเอ๊ะทำไมเขาทำไมอ่ะค่าวีซ่าแค่แค่สามสิบทำไมเธอเอากับฉันถึงหนึ่งพัน เขาก็ไม่เขาก็งงฝรั่งก็ไม่ได้พูดอะไรเนาะเขาก็เลยอ่ะพันหนึ่งก็พันเขาก็เลยโยกเอาเงินออกพันมาอ่ะยื่นให้ เกลียดภาษาไทยแต่เอาเงินเป็นพันลองคิดดูเอาสิคะนอกจากจากสามสิบเป็นพันนะคะเขาก็ยื่นเงินให้เป็นพัน ตะปัดมือเขาทิ้งเลยตบหัวเขาด้วย ตบหัวเขาไปทีนึงแล้วก็ตบมือเขาอีกทีนึงนะคะ น่ารังเกียจไหมอ่ะน่ารังเกียจไหมอันนี้เจ้าหน้าที่นะคะไม่ไม่ใช่ว่าเป็นกันแบบว่าเออ คนธรรมดาอะไรอย่างนี้เลยถ้าฝรั่งสองคนนั้นน่ะเขาเอาไปลงโพสต์แล้ว complain ประเทศเขมรน่ะจะเป็นยังไงนะคะลองคิดดูสิเราเป็นประเทศเล็กๆที่มีคนมาเข้ามาเที่ยวเราก็ดีใจแล้วนั่นคือเงินที่จะเข้าประเทศเราแต่ถ้าเรามาทำตัวเป็นเจ้าถิ่นที่แบบว่า อ่ามาเฟียอะไรพวกนี้ป้าเดือนพูดเองนะอันตรงนี้นะคะถ้าเป็นใหญ่เป็นโตเป็นอหังการอย่างเงี้ย แล้วใครล่ะเขาจะกลับมาเที่ยวประเทศเราอีกนะคะ นะคะแต่ก็ทีเนี้ยก็มาเป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่นานเลยล่ะเป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่ใหญ่โตเลยทีนี้ก็อ่าอ่า เขายื่นเงินให้หนึ่งพันแล้วนะก็ปัดมือเขาตบหัวเขาทีหนึ่งแล้วก็ปัดมือตบหัวเขาเนี่ยลองคิดดูสิมันเป็นคนอยู่หรือเปล่า เจ้าหน้าที่อ่ะทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะนะคะมันยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าดูถูกเขาถึงขนาดนั้นจะเหรอดูถูกภาษาไทยเราขนาดนี้เชียวหรอเนาะเสร็จแล้วอ่ะ ปัดมือเขาที่เอาตังค์ให้พันหนึ่งแล้วก็เดินหนีไปเลยนะก็ไม่ทำให้เขา เออฝรั่งก็ยิ่งงงหนักเข้าไปอีกว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยฉันผิดตรงไหนอ่ะ ทีนี้ก็เลยมีเจ้าหน้าที่คนอื่นๆในตมนั่นแหละมาเคลียร์เรื่องเนาะเขาก็เลยถามว่า อ่าคุณจะทำวีซ่าเข้าประเทศเขมรเหรอมานี่ฉันจะทำให้พอเข้าไปในห้องแต่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ทำให้ไม่ใช่คนคนที่ว่าตบหัวเขานะทีนี้ฝรั่งเขาก็เลย เริ่มที่จะเล่าเรื่องให้ฟังว่าเขาพูดอะไรกับคนคนนั้นเขาไม่ได้พูดอะไรเลยเพียงแต่เขาพูดเป็นภาษาไทยว่าอาจจะมาทำวีซ่าแค่นั้นแหละ เจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งในนั้นอ่ะก็ใส่ฝรั่งนั้นมาอีกเป็นชุดเลยนะคะใส่มาอีกเป็นชุดเลยว่าเจ้าหน้าที่แล้วทำไมคุณเป็นคน อังกฤษภาษาอังกฤษคุณไปพูดภาษาไทยทำไม ถ้าคุณอยากจะเข้าไปในประเทศเขมรคุณเป็นคน ต่างชาติคุณเป็นฝรั่งพูดภาษาอังกฤษสิ speak English สิทำไมคุณไม่ speak English ล่ะคุณ speak ภาษาไทยทำไม ไปว่าให้เขาอย่างนี้ด้วยนะคะ ฝรั่งก็งงหนักเข้าไปอีกอ้าวนี่กการที่เราพูดได้หลายภาษาเราผิดด้วยเหรอ พูดหลายๆภาษาใครบ้างที่จะไม่ว่าเราดี มีแต่คนเขานิยมชมชอบอย่างเช่นฝรั่งอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาเข้ามาในไทยหรือไปเขมรหรือไปลาวเนี่ยถ้าเกิดเขาพูดภาษาของประเทศนั้นๆได้เนี่ยมีแต่คนนิยมชมชอบนะคะมีแต่คนว่าดีทั้งนั้นเลยไม่ใช่ว่าเขาไม่ว่าดีเนาะทีเนี้ยกลับมาว่าให้เขาอย่างนี้โอ๊ยฝรั่งกลับไปบ้านก็คงจะได้ complain กันน่าดูแหละทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาอ่าลง โพสต์ลงเฟซ ว่าให้ประเทศเขมรที่เป็นประเทศที่ จองหองพองขน แล้วไม่ต้อนรับ แขกที่มาเที่ยวประเทศของเราเองเขามาเขาได้รับการต้อนรับอย่างไรแล้วเขาได้รับการตูดูถูกแบบไหนจากชาวเขมรที่เป็นเจ้าหน้าที่พนักงานของตมนั่นเองนะคะนี่แหละ ถึงได้ว่าไม่มีใครอยากจะไปเที่ยวประเทศเขมรเลยเพราะว่าประเทศเขมรใครไปแล้วก็ไปครั้งเดียวไม่กลับมาอีกแล้วก็มาบ่นว่าต้องการนักท่องเที่ยวที่จะเข้าประเทศแล้วในเมื่อคุณทำตัวแบบนี้กับ คนที่เขามาเที่ยวกับนักท่องเที่ยวใครล่ะเขาอยากจะมาเที่ยวประเทศคุณอีกเขาไปแล้วเขาก็ไปเลยสิคะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาไปเล่าให้กับเพื่อนๆของเขาฟังว่าเขาได้รับการต้อนรับอย่างไรจากชาวเขมรที่ตั้งแต่เริ่มต้นที่จะเข้าประประเทศเลยเจ้าหน้าที่ตมเลยยังไม่ได้เข้าไปแล้วถ้าเกิดเขาเข้าไปอีกแล้วเนี่ยเขาจะได้รับการต้อนรับอย่างไรนะคะลาไปแล้วนะคะคลิปนี้ไปพบกันใหม่คลิปหน้าอืออย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะยังไงก็ เอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยนะคะการต้อนรับนั่นคือมิตรไมตรีที่ดีถ้าเราอยากจะให้เขามาเที่ยวประเทศเราอีกอยากจะให้เขามาเยี่ยมเยือนเราอีกเราจะต้องเป็นมิตรที่ดีเราจะต้องเป็นเจ้าภาพที่ดีนะคะมีไมตรีกับทุกคนที่มาลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าอือสวัสดีนะคะอย่าลืมกดติดตามให้ป้าเดือนด้วยนะคะ